ตั้งแต่นวดมาก็รู้สึกว่าหน้ามันแน่นขึ้นมันตึงขึ้น แล้วก็กรอบหน้ามันดูชัดขึ้นนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่านวดมาแบบติดต่อกันสามสัปดาห์เต็มๆอ่ะ ก็คือนุ้ยจะนวดไปแบบนี้เลย นวดยกขึ้นไปแบบนี้เลย ทั้งเช้าและก่อนนอนนะ ครั้งละประมาณแบบ ห้าถึงสิบนาทีอย่างเงี้ย ตรงไหนที่รู้สึกว่ามันมันแบบมันหย่อนคล้อยมันไม่กระชับอย่างเงี้ย เราก็ลูดขึ้นไปแบบนี้ได้เลย ก็คือทำง่ายมากๆเลย นวดไปนวดมาดูถุงใต้ตา คือด้วยความที่นุ้ยอะถนัดขวาใช่ไหมนุ้ยก็จะชอบเผลอชอบนวดแค่ฝั่งขวาอยู่ฝั่งเดียวอะเยอะกว่าฝั่งซ้าย มันก็เลยเป็นแบบเนี้ยปะใครที่ซื้อไปอย่าลืมนะ อย่านวดแค่ข้างใดข้างหนึ่งต้องนวดทั้งสองข้างให้เท่าๆกัน
กลับมานะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็อย่างนี้เลยลิปหน้า ก็ทำไปค่ะ ทำไปวันละประมาณเท่าไหร่ล่ะ แอนจะพยายามนับข้างละห้าสิบเนาะประมาณนี้ แต่นี่ทำให้ดูเฉยๆก็ไม่ถึง